มาสนุกทุกวัน ที่แมงโก
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆแหมอุราชิมะคาเมนทาโร่เนี่ยช่างเป็นขวัญใจของเด็กผู้หญิงจริงๆน่าอิจฉามากๆเลยนะครับแต่พี่มิกว่านะครับตอนนี้เนี่ยเราไปสู่ช่วงต่อไปของรายการกันดีกว่าครับกับช่วง Mango Kids Club สโมสรสร้างสรรค์หรรษานะครับวันนี้มีการประดิษฐ์อะไรรออยู่ถ้าเกิดว่าอยากรู้แล้วนะครับไปดูพร้อมกันเลยครับ น้องๆครับสำหรับกิจกรรมที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะครับก็คือการวาดรูปอย่างนี้นี่เองนี่เลยนะครับรูปนี้นะครับไม่ได้วาดกันด้วยใช้เทคนิคธรรมดานะครับแต่ความพิเศษของมันคืออะไรเดี๋ยวเรามาถามวิทยากรกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นสวัสดีครับครูแต๊งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยากให้ครูแต๊งเนี่ยแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูแตงนะคะ จากโรงเรียนสอนศิลปะทอศิลป์ค่ะ
ครับครูแต๊งน้องๆหลายๆคนครับผมเริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะรูปนี้มันก็รูปธรรมดาแล้วมันพิเศษยังไงครับ
ค่ะ ที่พิเศษก็คือสีที่เราใช้เนี่ยมีราคาถูกมากๆ แล้วก็ประหยัดมากๆเลยค่ะ
ครับผมเอาอย่างนี้คือเราใช้สีอะไรกันนะครับไม่ใช่สีน้ำธรรมดาเหรอครับ
สี ไม่ใช่ค่ะ เราใช้สีผสมอาหารค่ะ
สีผสมอาหารวาดรูปได้ด้วย
ใช่ ใช่แล้ว
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยอย่างนี้ให้น้องๆทางบ้านนะครับรู้กันดีกว่าว่าน้องๆเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้างครับ
ได้เลยค่ะ ที่เราต้องใช้นะคะสำคัญที่สุดก็คือสีผสมอาหารค่ะ แล้วก็ต้องใช้ดินสอนะคะสำหรับร่างภาพยางลบด้วยเผื่อวาดผิด แล้วก็ปากกาตัดเส้นค่ะ แล้วก็เราใช้จานสี แล้วก็ แก้ว มีเทปนะคะสำหรับกั้นสีค่ะ แล้วก็มีถังน้ำด้วย
ก็คือวัสดุทั้งหมดเนี่ยหาได้ง่ายทั่วไปเลย่นะครับสมมติว่าสีผสมอาหารน้องๆหาไม่ได้หาที่ไหนได้ครับ
ใช ค่ะ น้องสามารถไปซื้อตามร้านขายยาได้นะคะ ร้านขายยาก็จะขายสีผสมอาหาร แล้วก็ปลอดภัยสำหรับน้องๆด้วยสีอะค่ะ
จริงๆตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปก็น่าจะมีแล้ว
ใช่มีค่ะ
โอเคพี่มิกว่านะครับน้องๆเริ่มคันไม้คันมือแล้วเรามาเริ่มพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
มาเลย
ก่อนอื่น
ก่อนอื่นนะคะ น้องๆก็ต้องใช้กระดาษนะคะ กระดาษวาดเขียน หรือที่เรียกว่ากระดาษ100 ปอนด์แล้วก็ใช้เทปเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าเทปนิตโต้นะคะ น้องๆสามารถไปถามหาได้ ต้องกั้นก่อนค่ะ เรากั้นขอบกัน
การกั้นขอบทั้งหมดนี่คือเพื่ออะไรครับ
ก็เราจะกั้นเพื่อให้เกิดเป็นขอบสีขาวนะคะ สวยงาม ถ้าเกิดว่าไปติดกรอบก็จะสวยมากเลยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ป้องกันสีหกเลอะเทอะออกข้างนอกกรอบด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่จะใช้กระดาษที่มีความแข็งนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าซื้อก็เป็นกระดาษ100 ปอนด์ก็ได้ค่ะ
ก็คือร้อยปอนด์ขึ้นไปเพราะว่าเราต้องใช้น้ำเป็นส่วนผสมในการวาดภาพทำให้กระดาษจะได้ไม่เปื่อยยุ่ย
ใช่แล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับติดทั้ง4มุมเลย
ใช่
อย่างนี้นะครับ จากนั้นทำยังไงต่อครับ
เสร็จแล้วทีนี้เราก็ใช้ดินสอนะคะ เรามาร่างภาพกัน วันนี้ครูแตงก็จะร่างภาพเรื่องคริสต์มาสหรรษา ก็จะวาดเป็นเรื่องเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะคะ มาวาดเป็นนี่ก่อนเลย
เป็นตัวอะไรดีครับ
เป็นตัว
เป็นรูปของ Snowman ใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้จะเป็นตุ๊กตาหิมะค่ะนี่ลง snowman วาดลูกตา
ครับผม วาดสักตัวหนึ่ง น้องๆก็ค่อยๆวาดไปนะครับจนครบทั้งแผ่นเลยอยากให้เป็นรูปร่างลักษณะไหนนะครับก็วาดกันไปเลย เราก็มี ผลงานที่วาดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่
ก็จะเป็นอย่างนี้ จากนั้นขั้นตอนต่อมา
ขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ปากกาตัดเส้นนะคะอันนี้เป็นปากกาตัดเส้นสีดำและที่สำคัญก็คือต้องเป็นปากกากันน้ำด้วยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะ
ครับ
สีผสมอาหารจะละลายกับ ตัวปากกาค่ะ
ครับผม การตัดเส้นนี่เพื่ออะไรอะครับ
การตัดเส้นก็เพื่อให้ภาพที่เราวาดเนี่ยเห็นชัดมากขึ้นแล้วก็มันจะดูสวยงามชัดเจนมากขึ้นนะคะ
ครับผม
พี่มิกอยากตัดไหมคะ
ได้เลยมา
มาเดี๋ยวขออันนี้
ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ ครูแตงของเรานะครับเตรียมสีผสมอาหารดีกว่าครับ
โอเคมา เราก็จะใช้สีผสมอาหารเทลงไปนิดเดียวนะคะแล้วเราก็จะใช้น้ำเนี่ยผสมลงไปในจำนวนที่มากกว่าประมาณ1:4นะคะ สี1ส่วนน้ำ4ส่วนค่ะ
ขั้นตอนนี้ค่อนข้างเลอะเทอะนิดนึงนะครับน้องก็ต้องระมัดระวังด้วย
ใช่ต้องเตรีย มกระดาษทิชชู่เตรียมผ้าเอาไว้ดีๆนะคะเพราะว่าสีผสมอาหารเนี่ยซักไม่ออกค่ะ
แล้วการใช้สีผสมอาหารนี่ต่างจากการใช้สีน้ำทั่วไปยังไงครับ
ที่จริงสีผสมอาหารก็คือมีลักษณะเหมือนสีน้ำเลยคือมีลักษณะโปร่งแสงนะคะเวลาระบายเราจะระบายให้เห็นภาพข้างหลังอะค่ะ
ครับ
ให้เห็นกระดาษข้างหลังนะแต่ว่าสีผสมอาหารเนี่ยถูกแล้วก็หาซื้อง่ายน้องๆสามารถซื้อได้ คือน้องๆไม่ต้องรบกวนคุณแม่สีน้ำเนี่ยซื้อบางทีเป็นแบบราคา100-200 บาทแต่ว่าสีผสมอาหารขวดนึงไม่ถึง10 บาทเองอะค่ะ
นี่ครับเป็นผลงานการตัดเส้นเมื่อกี้นี้นี่เองนะครับเป็นไงสวยงามไหม
นี่ สวยมาก
ระหว่างเมื่อกี้นะครับพี่มิกก็ให้ครูแตงนะครับได้ผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเรามาสู่ขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าครับพร้อมแล้วลงสีกันเลย
ค่ะ ยังลงไม่ได้ค่ะพี่มิก
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าก่อนที่เราจะลงสีผสมอาหารเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้สีชอล์กค่ะ
ครับผม
จะกั้นทำเป็นหิมะกันก่อนค่ะ
สีชอล์กนี้สามารถทำเป็นหิมะได้ด้วยเหรอครับทำยังไงเอ่ย
ใช่แล้วก็คือเดี๋ยวเราจะใช้สีชอล์กนะคะหิมะมีสีขาวใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ นำสีขาว วาดเป็นหิมะปุยๆนะคะกั้นไปเลย
แต่ใช้สีขาวมันก็มองไม่เห็นสิครับเพราะกระดาษเราก็เป็นสีขาว
ตอนนี้เรายังมองไม่เห็นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพอเราระบายสีผสมอาหารลงไปเนี่ยก็จะเกิดร่องรอยของการกั้นที่เราวาดเอาไว้อะค่ะเพราะว่าสีชอล์กเนี่ยทำมาจากน้ำมันค่ะมีส่วนประกอบของน้ำมัน
ซึ่งมีคุณสมบัติในการกั้นสีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็พร้อมที่จะลงสีกันแล้ว
จ้ะ
ครับผมทำยังไงเอ่ย
เดี๋ยวเราจะระบายสีท้องฟ้ากันก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องมีกระดาษสำหรับรองสีนะคะ เพราะว่าสีผสมอาหารเวลาเทลงไปแล้ว มันจะดูเป็นสีดำๆมองไม่เห็นนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีกระดาษนี่เราก็จะรู้ว่าเราระบายสีอะไรอยู่
ก็คือจุ่มในสีผสมอาหารแล้วลองเทสดูก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
นี่แล้วก็ระบายลงไป
อ๋อจะมีบางจุดที่สีไม่สามารถทะลุได้
ใช่ ก็คือจุดที่เราใช้สีชอล์กกั้นเอาไว้
ครับผม
นี่ไงอย่างดาวที่พี่มิกระบายหรือว่าพระจันทร์อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ
อ๋อคือเราสามารถลากสีผ่านได้เลยสีไม่มีทางซึมเข้าไป
ใช่
น้องๆก็ค่อยๆทาไปนะครับการทาเสร็จหนึ่งสีแล้วปล่อยเราจะทาอีกหนึ่งสีนี่คือต้องรอให้แห้งก่อนหรือเปล่าครับ
ใช่เราต้องรอให้แห้งก่อนค่ะ ไม่งั้นสีอย่างสมมติว่าพี่แตงระบายสีน้ำเงินลงไปเสร็จแล้วเอาสีแดงมาระบาย
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันยังไม่แห้งมันก็จะมาผสมกันทำให้ภาพเนี่ยอาจจะเสียได้นะคะ
ครับผมนี่ตอนนี้เรามีตัวอย่างของภาพที่เสร็จเรียบร้อย่แล้วนี่นะครับเป็นรูปที่เสร็จแล้วโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับก็จะเห็นว่าจะมีจุดขาวๆนะครับที่เราใช้สีชอล์กกั้นไว้
ใช สวยมากเลย ใช่ที่เรา
พี่แตงครับและการวาดภาพโดยใช้สีผสมอาหารมีข้อดียังไงบ้างครับ
ผสมอาหาร ก็คือเราสามารถซื้อสีได้ในราคาที่ถูกมากๆนะคะ
ครับผม
และน้องๆยังได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ใช้จินตนาการแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ด้วยค่ะ
เรียกได้ว่านอกจากจะได้ภาพที่สวยงามแล้วนะครับยังสามารถประยุกต์นะครับสร้างสรรค์
ค่ะ ใช
หาวิ่ธีการใหม่ๆในการวาดภาพระบายสีอีกด้วย
น้องๆอาจนำไปทำเป็นการ์ดวันปีใหม่หรือว่าคริสต์มาสให้คุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนๆได้ด้วยค่ะ
ประโยชน์มากมายจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณครูแตงมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี
ครับผมยังไงน้องๆนะครับก็ลองฝึกคิดแล้วก็ฝึกค้นครับหาวิธีการใหม่ๆในการใช้ความคิดสร้างสรรค์กันดูแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับถึงช่วงเวลาของการ์ตูนเรื่องต่อไปแล้วครับกับเรื่อง Auto Be Good วันนี้นะครับ Easy เขาจะเปิดการแสดงคอนเสิร์ตขึ้นครับแต่ว่ากลับไม่มีใครมาซะอย่างนั้นสิครับเรื่องราวจะวุ่นวายขนาดไหนนะครับต้องรอติดตามชมกันส่วนอีกตอนหนึ่งครับน้องๆจะได้เรียนรู้ทักษะของการอยู่ร่วมกันครับโดยการฝึกเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าอยากรู้แล้วนะครับไปดูพร้อมกันเลยครับใน Auto Be Good ครับ
สนุกทุกวัน ที่แมงโก